สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู่คนครับผม เมื่อนี้แอดกชิมาตามแนวทางของปูสามแปด กันต่องวดเนาะครับสมส้ม งวดที่แล้วปูกับจับคู่ให้กับว่าเขาลดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เลขวิ่งปูให้วิ่งเก้าบนล่าง ปูวาล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน เข่าตะเลขวิ่ง ปูจับคู่ให้เก้าซี่เก้าหาว่าเขาพี่น้องเลขก็ออกเก้าเก้าเนาะครับเนาะ ส่วนเลขวิ่งปูกับมาทั้งบนทั้งล่างเขาทั้งบนทั้งล่าง เฮาเฮาก็มาตามกันต่องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหก เข้าไปรับเข้าไปส้มไปเบิ่งแนวทางของปูสามแปดน้ำกันครับผม
รูดห้า
กราบนมัสการครับผม
นมัสนมัสการค่ะ
เริ่มพ่อเริ่มพ่อ
บนยินเสียงเพิ่นของเขา โอ้ย ปูคือคักแต่ปูเก้าล้านเปอร์เซ็นต์บนล่าง
อาจจะห้าล้านเปอร์เซ็นต์อีก
<laughs> เมื่อปู ปูวางงวดที่แล้วเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ไหมปู
นี่เดือนห้าบาท นี่เก้า ห้าสอง ห้าสองห้าสามห้าหนึ่งอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
บอกบอกถือกิ้งคักแต่เนาะปูก็ได้
แต่บ่คือที่หาบ่ถือเด็ดนะ
ครับเอาพี่น้อง
หลักสิบล่างห้า
หลักหลักสิบลางบ่ปู
เออคือกันกับเก่าหันละรูดไปมักรูด
นางแก่ขี้เดียวอยู่พอ เขียน
นี่เรียบบนสี่คู่นี่ แต่ว่าเอาสองคู่ที่นี่คู่ให้คู่ หนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งแปดเก้าพอ
เดี๋ยวปูอวยมาทางนี้ให้ เอฟ ซีแคปหน้าจอ
เออเออที่รู้
อันนี้ล่างเนาะปูเนาะ
ล่างล่างได้นี้ได้
ล่างเดี๋ยวถ้าปูได้
ห้ามาหันเก้า ห้าก้อนหก ไม่ผิดหรอกนี่
เอา
อืม
มาแล่นไปยัง
เอาแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ของปูนะคะบ่คือหลุดนะคะ
อัน
วิ่งตัวใดค่ะบัว
เอาปู อันนี้อันนี้มาครบล่างบ่ปู
ครบบนตัวนี้
โอ้ครบบน
นี่เดียวว่าหันนี่เดียวนี่ครบบนนี่
มาครบบน
นี่ห้าบันล่าง
ครับโอ้โอ้อันฟังนี่บนบ่ปู
บนนี่
โอ้บนบนนี่
นี่เด้นี่ นี่เดียวว่าหันนี่เดียวมันออกนี่เดี
ครับเก้าศูนย์สาม
นี่หัวนี่นี่หัวนี่
ถ้าวิ่งบนตัวใดค่ะปัว
ปูปูตอนนี้วงกลมมันสีแดงบ่ปู
นั่นแหละปูมันเนี่ย
หนึ่งแปดเก้า
เออนี่นี่
ครับ
นี่ตัวร่องตัวนี้ตัวร่องตัวเจ็ดเก้าส่วนสองคู่
เอา
สองคู่ส่วนบน ล่างหาตัวเดียวคือเขา
ล่างหาตัวเดียวขั้นจับคู่กับ
ห้าสองห้าหนึ่งห้าสามไปอยืนนี่ละ
โอ้ครับ
เอาใช้สองตัวเด่นตัวเด่นคือหาสอง
หานี่ หา
ตัวเด่น
หาหนึ่ง
ตัวเด่นคือ
คือหา
ห้าสอง
หาสอง
สอง
เอาปูปูอัน
ห้าหนึ่งห้า
หาหลักสิบเพื่อหลักหน่วยปู
ลักสิบแบบนี้เด้นี่เด้หมูมัน
โอ้ครับหาหลักสิบ
นี่เก้ามาหันนี่หก
ครับ
เจ็ด เก้า นี่ห้า
อืม
ล่างมัน
ล่างล่างเขียนบนก้อนน่ะเนาะ
เขียนบนก่อน
เราเขียนโหลดเขียนนะก่อน
เขียนรถ
ล่างล่างวิ่งตัวใดค่ะ
หา
ล่างวิ่งห้า
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
ครับ
้
โอ้โอ้
ปูว่าล้านเปอร์เซ็นต์
งวดบนหนึ่งปูกับว่าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งห้า
เก้าบนเก้าล่างเด้อ
ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดบนหนึ่งกัน
มันมาหา
ล่างเขียนล่าง
มามันมาเก่าหลายแห้งก็ก็ยังว่าอยู่
บนปูปูให้ตัวใด
ล่างบ่หัน
บน บนวิ่งตัวใดค่ะปัว
นี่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 สามตัวเลยเนี่ยนี่
บ่สามตัวให้ตัวใดปู
ให้ตัวใดค่ะเน้นเน้นตัวใดค่ะ
นี่เดี๋ยวหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าเลขวิ่งไหมคะ
วิ่งแปดเนี่ย
วิ่ง
วิ่ง
มักปู
แปด
แปด
มาแปด
บนวิ่งแปด
แปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสองคู่เท่านี้ละ
หนึ่งแปดเก้า
เลขสามตัว
นี่ดิ หนึ่งแปดเก้าได้แล้ว
อันนี้เลขสามตัวปูจับคู่เลยบ่ปูหรือว่าเลขติดนี่
จับไปเลยจับไปเลยนี่ที่คู่นี่
นี่ตัวใดแม่กิบ
คู่เอาสองคู่เท่านี้นี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเท่านี้
โอน
หนึ่งเจ็ดเก้านั่นบอก
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดเก้าเออ
ตัวใดอีก
สอง
ว่าไปหาซื้อไปลอตเตอรี่มันจะมัน
สองตัวไม่ตัวใด
ลอตเตอรี่ตัว
สิบ่ยังดี
อ๋อค่ะ
ตัวปูปูไปซื้อตัวไหนปู
ห้าสองห้าสอง้
โอ ปูบอกเอาพี่น้องฟังเอา
ห้าห้า
ปูบอกพ่อเพชรบอกไปซื้อลอตเตอรี่
นี่ได้นี่ตัวตัวมาแล้ว ห้าสอง
ปูบอกไปซื้อห้าสองสองห้า
เก้าเดี๋ยวเก้าเก้า ห้าสอง
ห้าสองห้าหลักสิบเนาะปูเนาะ
หาลักสิบ รูดไปมักรูด
ห้า
โอ้ใครมักรูดรูดห้าได้เลยนะ
อืม รูดห้าไปเลย
ห้ารูดห้า
สองตัวอีก
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
อันนี้ล่าง ห้าสองห้าสาม
นั่นละฮอด
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามมันบ่ปู
เออเออนี่แหละก็ลองไปตัวห้าแปดได้นี่เดี๋ยว
ห้าสองห้าสาม
ตัว
ลองไปตัวห้าแปดได้
แล้วก็ลองห้าแปด
ตัวกันตัวร่องห้าแปด
ห้าแปดบ้านเมื่อนี่เดี๋ยวเก้า
เขียนโหลดห้าแปดต่อมาค่ะ
ครับ
เก้า เก้าเก้า
ครับ
ห้าแปดลองตัวนี้
แมนอยู่
อืมค่ะ
ฮอดอยู่
หัวมึงหนึ่งผมก็ ผมก็มั่นใจอยู่ผมก็บ่ซื้อตาผมบ่ซื้อแตาเก้าเก้าไม่ปู
เอามันบอกว่าหันมาปุ๊บแต่ปูก็ยังเอาหน่อยๆ นี่ปูถือ
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดผมซื้อ
ปูถือเก้าเก้าเนี่ย ปูถือเก้าเก้าเนี่ย
อ้าวปูยังถือเก้าเก้า
อ๋อปูยังได้เก่าเก่าอีก
เอาปูมาเก้าปูบอกรูดเก้าเนาะ
เอาเก้าก็ยังว่า
ค่ะ
นั่งเท้ารอดยังว่าไผรูดเก้าปูยังบอกอยู่นี่
โอ้แมนอยู่ค่ะปูมั่นใจเนาะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์
เก้า เบิ้งเลขมันจะออกมา
ครับ
ก่อนเด้อเก้าปูก็ยังว่าอยู่ มันจะว่าเก้าก่อนเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
มาว่าเก้าก่อนบ่นั่นหลัง
แมนค่ะ
บ้านนี้ก็จะห้า
แม่นความปูล่ะปู
โอ้ยปูก็บอกคักปั่นเจ้าคูเทีย
ปูรับ
ห้าก้อนก็หกเนาะ
แมน
ครับ
ค่ะ
ห้าก้อนก็หก
แม่น หกก็หกห้า
หกห้าเนี่ย
งวด
ว่าหันเก้ามันจะบอกเก้าเก้าก้อนปูก็ยังว่าอยู่
ค่ะ
บันมันก็จะว่าหาอีกตัวบัน
โอ
งว้ดนี้
ค่ะ
งวดนี้คิดว่าหาก่อน
ว่าหาก้อนอีกบัน
โอ้แต่ว่างวดหนึ่งผมมั่นใจปูว่าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ย ว่าจะลั่นแล้วบันคือเก้าเลยหานี่นี่ นี่ฮอดนี่ตัวนี้ตัวนี้มันมาแปดบันตัวนี้มาเก้านี่เห็นบ่ตัว
ค่ะ
แต่ว่า
นี้ก็หกคือกันเห็นบ่
แต่ว่ามั่นใจแต่ปูว่าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่นะ
ส่วนหก ส่วนเจ็ดเห็นบ่ส่วนเก้าเห็นบ่นี่เก้าเก้าสองเทียบบ่นี่เหลือชนเก้า
มั่นใจแต่เลขปูนี่แหละ
เห็นบ่นี่มันชนเก่าเห็นบ่นี่สองเที่ยแล้วนี่เห็นบ่
อ่าอ่าอันนั้นบน
บนนั้นสองตัวปูตัดให้ตัวใดค่ะ
ตัวห้าแปดนี่ตัวร่อง ตัวร่องก็คือว่าเขียนร่องบ่
บนปูตัดให้ตัวใดค่ะ
บนนี่ปูปูออกท้องคู่ดียังวะหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเท่านี้
เขียน
อันสองตัวเฮาตัดเหรียญซ้อยเหรียญเอาเนาะค่ะ
ตัดเอาตัดเอา
โอ้ปูว่าตัดเอาซ้อยเอาเนาะค่ะ
โอ้ยเท่านี้
โอ้ยพอดี
ค่ะ ปูให้ห้าสองห้าหนึ่ง
เบิ่งเด้อวันนี้เด้อมันสิว่าห้า
ว่าจิมาห้าก่อนบ่ค่ะปู
ที่ลอตเตอรี่ไปรวดห้าสองนี่
อืมค่ะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ว่าหันตัวนี้มันเก้าเนาะเก้าเก้านี่เด้
ค่ะ
บัดนี้ก็ห้านี่ร่องตัวนี้ห้าแปดไปเท่านี้แหละห้าสองห้าสามห้าแปดอยู่นี่ละนี่บ่เกินนี้อีก
อืม ค่ะ ปูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะทั้งหมดวันหนึ่งค่ะเนาะค่ะ
นี่เห็นบ่เห็นบ่
ปูสามกับสองมามกันในบ่ปู
มามานี่อยู่นี่ละ
มาได้เห็นบ่ปู
เอาหารถจะไปออกตัวอื่น
อย่าไปเอาตัวอื่นเอาหาแล้วเนาะปู
ปูว่าเอาหาใส่สองเลย
หารถ มันจะว่ามันจะขึ้นก่อนห้ารถ
<laughs> แม่นอยู่
บ่คักปานนี้บ่ถืออยู่ในคนถือหลายคือหยังนี่ นี่
ค่ะ
มันสิว่าหาบัดนี้ห้ารถหาก่อนมันสิว่าเก่าเลย
ครับ
คือเลขบ่ติเก่าบ่ถือเลขปลูกกันไว้ มันสิว่าเก่าก่อนให้มาหลัง
งวดนี้ถ้าซื้อเลขว่าติดหาก็บ่ได้เงินเนาะค่ะปู
บ่ถืออีกบ่ถืออีกเรื่องนี้นะ ห้าสองห้าสามห้าร่องฮอดห้าแปดเป็นนี่
ตัวกันตัวร่องคือหาแปด
นี่เด้นี่นี่เก้าเห็นบ่มาเก้า
ครับ
โอ้ยมึงแม่งเลยไม่แต่มันถึกถึกเรื่องสูตรปูอยู่นี่
ครับ
มามาครบหลักครบบนก็มีนี่ครบบน
เออบ่บ่ปูเอาเอาครบบนครบล่างไหม
ฮะ ครบบนเมื่อนี้เด้นั่น นี่ครบบนสามเจ็ดตัวมาสองตัวนี่เ
ไปก่อน
เนี่ย
ห็นบ่นี่
เนี่ยอันอันนี้ครบบนบ่ปู
นั่นแล้วครบบนนี่สามตัว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ครบบน
โอ้ฟังนี่บ่ปูครบบน
แม่นแล้วนี่ตัวใต้ตัวนี้ก็แม่นสองสูตรนี่ นี่นี่นี่ตัวนี้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนี่ครบบน
ตัวนี้แหละนี่ตัวนี้มันมันเข่าหนึ่งแปดเก้า เจ็ดเก้า มีตัวนี้ให้สองคู่ตัวนี้
อันนี้มาครบบนอันนี้มาครบล่างบ่ปู
ครบบนคือเก่านี่
โอ้ครบบนโอ้ครบบนคือเก่า
นี่นั่นแหละยังว่าปูยังบ่ไป
โอ้มาครบบน
ครบบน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 
มาครบบนที่มีห้าหกแปดเก้าหนึ่งสี่
เออนี่แหละ
ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอตามนี้
ครบบนครบบนนี่เลย
ครับมาครบบนครบบน
นี่เลยห้าก้อนหนึ่งก็เด่นนี่เห็นบ่เห็นบ่เก้าศูนย์สาม
ครับ
นี่เห็นบ่นี่
ครับ มา
เก้านี่เห็นบ่นี่
มาครบบนเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์หนึ่งเก้าเห็นบ่ครบบน
มาครับมาครบบนคล่อง
ครบบนครบบน นี่แค่ไปเอาไป
ครับพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
จับเอา มาครบบน คือรอดคือปูเว้านี่
แม่นปู
ห้ารอดมันจะถือรอด
ซื้อติดหาเนาะปู
นั่นล่ะ ที่เลขบ่ติดหาบ่ถือเลขเด้อลางเด้อปูจะบอกให้
ซื้อ ครับล่าง ล่างต้องให้ซื้อติด้หา
โอ ยปูบอกมานี่เบิดปี
แม่นอยู่ปู
แม่นอยู่
<laughs> ออกมาปูคนบ่ถือปูก็ถือคือเขา บอกมา
แม่นอยู่ค่ะ
พี่น้องเฮาก็
ผู้อื่นบ่ถือคู่กัน
ครับ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เอ้าปูก็เว้าอยู่เนาะปูก็เว้าอยู่ว่า ซื้อคันผู้ใดซื้อเลขบ่ติดเก่าบ่ได้เงิน
ซุ่มวิ่งซุ่มวิ่งก็หลายได้อทั่วมา
โอ้ซุ่มวิ่งโอ้
ซุ่มวิ่งเด้อ
ซุ่มวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างที่ปู
นั่นแล้วปูบอกว่าวิ่งวิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
อีหลีนน่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
บ้านบ้านก็วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์อีก เนี่ยตัวมันสั่นก่อนหมู่ปูเห็นบ่ลักเก่ามันสั่นปูวางหันเห็นบ่ มันหาดิ
งวดอันงวดนี้เลขปูก็ขี้กันอีกห้าสอง จมือขี้กันอีก
ถ้าบ่ถ้าบ่ได้คันว่าอันราคาจะแล้วถ้าแนมเด้อบ่เสียปูแนม
ครับ
ห้าเลยมันจันว่าตัวห้าสองนี่ละตัวมันจันคนหมู่
แม่นอยู่ครับ
ห้าหนึ่งห้าสองไปเนี่ย
ครับ
นี่ตัวนี้ห้าแปดคือปูวันน่ะตัวนั้นตัวนี้มันมากเป็นห้าแปด เท่านั้นแหละ ปูถือคือเกาอีกว่านี่เห็นบ่
โอ้
ปูถือคือเกาอีกว่า
ครับ
มันใจแค่นี้ ส้นตัวใดมาติดตัวนั้นแม่นปัดเลยมึงยัง ปูเฮ็ดมา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อปู ให้ต่องวดละพี่น้องให้แบบบ่หยุดบ่ยั้งบ่ต้องกักบ่ต้องกักเนาะปูเนาะ
หอนมือออกเด้อปูบ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อหอนมือออกเด้อ
ปล่อยไปเลย ครับ ส่วนบนปูให้วิ่งแปด จับคู่ปูก็ให้หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าได้อพี่น้องตัดซ้อยเอาปูว่าบน
ชื่อล่างนี่ก็ชื่อห้าไผมักศูนย์ก็เอาตามที่รถห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
ครับ
เอาไปฮอดตัวเก้าตู้โอ้ตัวแปดตู้บอกเท่านั้นมัน
ครับ
เท่านั้นเรียก
ส่วนล่างกะวิ่งห้า ปูว่าซื้อเลขติดหานี่นั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวรอแล้วเนาะปู
ว่าชื่อเลขบ่ติดหาบ่ถือเลขแล้วล่าง
ครับ
ห้าเห็นบ่เก้า
ครับ
นี่บ่นี่ชนเก้าบ่เก้าเก้าเห็นบ่
ครับ
นี่ตัวหกก็ชนหกเห็นบ่นี่ออกหกห้านี่เห็นบ่
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวปู
ใส่กระซังเลย
พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ปูจับคู่ให้ก็มีห้าสองห้าหนึ่งห้าสามตัวกันตัวร่องห้าแปด
เออนั่นละนั่นละฮอดท่านมีถือแล้วท่านมีถือแล้ว
เอาปู โอ้ปูให้เน้นปูให้เน้นหาสองความตัวนี้
เออหาสองเน้นหาสองไปมานี่
โอ
เน้น้ห้าสองนี่
ไปหาจับจองลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะจะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์
ตัวมันจะได้เงินเนาะ ตัวมันจะได้เงินเนาะ
กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันไหม คลิปนี้สวัสดีครับผม